ผีเสื้อ เล่นบนเนินนั่นน่ะ คนละเวทจัดน้องคนละเวทจัด
กูยืนเฉยยังไม่ตายมึงคิดดูดิ
เฮ้ยสีขาวสีขาวที่หลุดไอตัวไอตัวที่หลุดพ่อมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
หนีแล้วเด็กเคียนั่นน่ะเป็นยาวอ่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรอยู่อ่ะไม่บับแล้วไอ้ควยบับบับควยไอ้สัส
เต้นก็โง่ไอ้ควยตัวฟรีจัดเหี้ย
โดนโดนด่า
ไหนไหนไหนไอ้
ควย
ควยอะไรมึงไง
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยสภาพหลุดพ่อแล้วก็
ควย
ควยไอ้ไอ้เหี้ย
คุยเหี้ยไม่วัดไอ้สัส
ควยสีนี้ไม่มีแต่พวกเลื้อนๆเนี่ยไอ้วะไอ้เหี้ย
เด็กมีปมไอ้เหี้ยนี่มีปมไอ้สัส
อยู่เลยสัตว์ปั๊บยังหลุดอยู่เลยพวก
ควาย
ควาย
ไอ้ไอ้
แพ้มเฮียอะไรกันนั่นหลายหน้าหีเฮ้ยหลุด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 